สวัสดีครับผม วันนี้ลองเคลือบ แว็กตัวเงาฉ่ำให้ดูนะฮะ ครับ แว็กมีหลายตัวนะครับ นี่ครับดูความฉ่ำนะครับ ตัวนี้เป็นแบบเงาฉ่ำนะฮะ นี่ครับ จะมีเงาฉ่ำกับเงาใสนะครับ ชอบแบบไหนก็บอกได้ครับ เดี๋ยวเคลือบให้นะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ดูความฉ่ำดูที่ฝากระโปรงครับผม ฉ่ำนะครับ นี่รถสีขาวนะฮะ นี่ก็เตรียมผิวด้วยครับ ถ้าเตรียมผิวดีเคลือบอะไรก็สวยนะครับ แต่ถ้าชอบครับ เตรียมเตรียมผิวให้ดีๆแล้วก็เลือกเอาครับ ชอบแบบฉ่ำแบบใส แบบไหนก็ได้ครับ สวยแน่นอนครับ ครับ นี่นะครับ ดูความฉ่ำนะฮะ นี่ใช้ เป็นแม็กตัวนอกนะครับผม ใช้ของต่างประเทศนะครับตัวนี้ นี่ครับ นี่เงาฉ่ำนะครับ เคลือบยางดำให้ทุกคัน ประมาณนี้ครับ สนใจขัดสีรถขัดไฟหน้าสอบถามได้ครับผม นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ดูเงาสะท้อนนะครับ ตอนนี้ไม่ได้ลบผิวส้มอะไรเลยนะครับ รถเดิมๆนะครับ นี่ครับ แวววาวครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวฝากด้วยครับผม